สบายดีพ่อแม่พี่น้อง หืมหืม อืมเปียกกะยาเจ้าเลย สบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวหลิง บ้านพีนคือเก่าแม่พี่น้อง กะมื้อนี้กะสาวหลิงสิลงเพจให้พี่น้องอะ จะมีอาพ่อจากวัดอื่นเนาะมาเยี่ยมมายามวัดเฮาแล้วก็ลงไปคำพาบาแบกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สลิงก็บ่มีหยังหลายเนาะมีหนึ่งผักตำแจ่วแล้วก็ทอดไข่พ่อแม่พี่น้อง ได้บ่เนาะ เบื้องบ่เคยบ่แม่นหยังดอก เปลี่ยนเบื้องเคยก่อนเนาะ อือหือเสียบไหม ไข่สามหน่วยเนาะ เฮาก็จะเฮ็ดของกินปลาไว้แล้วเฮาก็จะไปเอาควายมาเข้าห่มกินน้ำกินในก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็พอดีเพลเนาะ แล้วก็ถัง ตีกองเพลเฮาก็จังจะเตรียมตัวลงพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งไปแยงนำเพิ่นหั้นนะเนาะเพิ่นเฮ็ดอีหยังกะ ถ้วยเฮาน้อยบ่แม่นหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผับเขาเนาะ มันก็เต็มถ้วยดอกนี่เนาะ ถ้วยเฮามันน้อยพ่อแม่พี่น้อง นี่พี่น้อง ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาแจ่วของเฮาให้พี่น้องแจ่วผักบัวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งผักหนึ่งดอกแคบให้พี่น้อง แล้วก็ทอดไข่ให้พี่น้อง หลังจากเฮ็ดของกินแล้วเฮาก็สิย่างไปเอาควายให้พี่น้องไปผูกไก่ไก่เนาะมื้อนี้ผูก เอาควายมากินน้ำกินในก่อนให้พี่น้องเฮาจึงจะนุ่งเครื่องลงวัดเนาะ ไปเมื่อไปเมื่อ ข่อยยีเมื่อหานุ่งเครื่องนี่ ไปตู้ไป บัดปล่อยพะยังอยากกินหญ้าอยู่ให้พี่น้อง คุณน้องเฮือนเฮากะ เมื่อกี้นี่นั้นห่วนอยู่เนาะสลิงมาเอานั่นดึงอยู่ บัดปล่อยแล้วผัดกินหญ้าเซย
คิดว่าสิได้ไว้
พากันลงแล้วแม่พี่น้อง
ก็ได้กินเออ
นี่ก็จะเป็นอาหารของเฮา
แต่ได้ไว้เพิ่นว่าคือเพิ่นหารสามเด้
เขาแคมเด้อซัน
โอ้ลืมเอาใช้ของมาเฮ้ยไอ้เน็กจอก
มือหน้า
โอ้ยหนุ่มดีนะกว่าจบพะวับพะวิ
สององค์เราว่าสามทางบ้านเฮา ลงลงไหมพี่น้อง ลงไปรวมอยู่วัดเนาะ เฮ้ย
จะได้หาไปซื้อขนม จะได้หาไปซื้อขนมป่ะ
ฮะ
จะได้หาไปซื้อขนม
ว้ายกินยังบ่เบิดอยากได้อีกแล้ว ได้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 
นี่แหละ ไปมอง
เอ้ยผู้ชายนี่
เจ้า
นี่
เออเออนี่ผู้สาว นี่ ดอกมันหยดเสียงห้อมนะ ก็เลยว่าบ่อยากปานใด
ก็แต่ไปกันอื้อ
แต่งค่าเข้า
หอมๆกะ ไปล้างมือ
ไปไป ยอขึ้นบ่
เอาเลย
ได้แล้วบ่พอได้บ่บวง
ใส่ คือบ่ปงเถียทางข้างมันคืออันพาเอาขึ้นไปบางกินนี่ไปไงเออ
เอ
แนมน้ำกันเด้อกันตลอดตอกเก็บมาเด้อ
อ
กันตลอดตอกเก็บมาเด้อ
เจอแล้วโบงเลย
โบงละสองสามอัน
เจอลายแน่โบงเพื่อผู้เฒ่าคนเลย
มันไม่ได้บ่วง อืม
เพื่อโบงลายหา
อุ้ย
ลาย
หลายเสร็จมันเรียล่างแล้วก็ใบบัวละก้านสองก้านแล้วมันหาไม่เห็น
แล้วบ่ตัวนี้
คอยเด้อ
ย่อบ่มาย่อมาจอด
อย่าบ่
ตามันจะรอดละตา
น้อย
น้อยก็แพ้
ไปน้อยน้อยคนนี้
เอานี่ อ่ะสนุกเองนะคะเด้อ เก่ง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  สะดุ้งคนเบิ่งอยู่นะ บ่บ่บ่สะดุ้งคนเบิ่งอยู่นะ อืม จับเก้าอี้ ลงมาลงมา อืม อืมโอ้ยหูเลยลูกคอยเป็นอะไรสาธุอ่ะ ดี เปิดชั้นแล้วล่ะมาเด้อพี่น้อง <laughs> ยิ้มเด้อวันนี้ <laughs> สันข้าวเนาะอย่าพอสันแล้วล่ะกะ เอามายายกันกินเนาะแม่พี่น้อง เอานั่งดีๆ กินข้าวกินข้าวให้พี่น้อง ข้าวข้าวสามัคคี กินแล้วแหล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะอิ่มแล้วเนาะ จังหน่อยเราก็สิลงไปล้างถ้วยแยกย้ายกันล้างถ้วยล้างบวงพ่อแม่พี่น้อง ที่เหลือก็จะ ทำความสะอาดเมี้ยนกุฏิเมี้ยนวัดเนาะแล้วก็ ส่วนที่ แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งล้างถ้วยส่วนหนึ่งเมี้ยนกุฏิเนาะ
ยังอะไรอย่างกินครับ
มื้อนี้เป็นมื้อที่ ยาคูอันเพิ่นมาแต่บ้านใต้เนาะบ้านอื่น มาเบิ่งสถานที่มาเบิ่งบ่อนอยู่เนาะเพราะว่า บ้านของสาวลิงนิมนต์เพิ่นมาเนาะเพราะว่าอยู่บ้านสาวลิงมีแต่ยาคูองค์เดียวพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยนิมนต์มาอีกองค์หนึ่งเนาะ ก็เลย เห็นสามองค์เนาะที่นั่งอยู่เพิ่น เพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้มาอยู่พ่อแม่พี่น้อง
สนี่บ่เอ้ยกลัว
ล้างถ้วยก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดนี้
เฮ้ย
กินข้าวกินน้ำแล้วล่ะ
โจมาพี่นักกระโตกนะ
อืม
ได้แล้ว
ขึ้นนะ
เต็มอยู่มันบอก
ที่บอกบ่ได้เปิด ไปไหมไปไหมเท่า นี่น้ำกำลังจะลอกจะลอกออกน้ำเปิดหลายทางไหน นี่น้ำกำลังออก
เออน้ำน้ำมันก็ทำนั่นแล้วน้ำ
น้ำเริ่มเนาะ
ทำนั่นแล้วเพิ่งหนึ่ง
นี่นะ
เออมันมันขึ้นมา
เหี่ยวเป็ดทั้งหลายบัว เหี่ยวเป็ดกับใครก็มีนะ เอาก็อยู่กันนะ เหี่ยวเป็ดกับแห้ง เหี่ยวเป็ดก็ได้มาได้พอให้มวนโยกขึ้นมามีมีชีวิตเหี่ยวไก่นะ เบิดแล้วบอกสองนะมาเบิดบัดนี้เนาะ
มาจะได้ที
จะได้มันนั่ง
เออเออเออบ้าให้แล้วลูก
ออกเนาะ
ได้
ฮุบ ดอก แต่ละครั้งก็ต้องฮุบน้ำร้อนเลยละ
ล่างเออที่ไหนน้ำเอาอีกอย่ามันไม่ได้น้ำเลย
ยายา
ต้องตักเอาตักเอา ตักเอามันนอนแล้วก็มันนี่ก็นี่ อย่ามันไม่มีน้ำ
ค่อยหนูสาเอาตังมันจะนั่งไปพุกประตูไปเนาะ
มาที่ไหน
ได้จะทำนี่ป่ะ
ไม่ได้ว่า
เออมาแล้วดิ จะลอย
มันบ่ได้มีวันน้ำวันไหน
เดี๋ยวมันมา
แล้วแล้วมีได้
โอ้ยเขาเปิดเก็บห้าง
อ่ะเลยเต็มอ่าง
เปลี่ยนเต็มอ่าง
มีเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวละ
แล้วเราพี่จะไล่มาไป
อยู่ก็ก็ได้ก็ได้เอาน้ำอีกก่อน
เอาไว้ล่าง น้ำจะลอย ตั้งเอา
จะไปอัดอะไรมันเนี่ย
แม่มีอ้อน่ะ
เดี๋ยวเรามันยู่แล้วมันออก
โอ้ย
มันนั่งค่อยเถอะอัดไปค่อยเถอะ
ปล่อยออกมานะ
หมายถึงอนาคตอนางอไหน
ในห้องน้ำมีน้ำล่าง
แม่เบิ่งห้องน้ำเมืองงามมาเข้าไปบ่มีน้ำติด
โอ้จะไปล่างเลยเด้เต็มลูกรออยู่ค่ะจะไปล่างอะไรก็ไม่ได้
ก็คือบ้าน
แต่เต็มได้แต่ห้องน้ำไม่ได้ก็ไม่ได้
ลายคนเนาะ
ห้องน้ำเด้ไม่ได้แต่ตีกันยังได้
วิ่งน้อย
พุทธเด้อันนี้เด้ไม่ได้ก็ยังได้ มันก็ค่อยได้ไปนั่นแหละปีหนึ่งได้อันหนึ่งปีหนึ่งได้อันหนึ่งเอาประเดี๋ยว
ได้บ่มองนี่ลืมได้บ่อ้าวกูเกลียดบักอะไร
ได้จะขอจะผูมาแล้วมันสิได้ ตื่น
แล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยล่างถ้วยกะหญ้ากะลากค่ายหมูเนาะ
เรามีบุญกว่าหมู่
เฮาก็ได้ เฮาก็ได้คือกันแล้วบุญเอ้ย
จะไปส่งให้น้ำเลย
โอ้ยโดน ให้เพิ่น
สาม สามชั่วโมงจะขอนก้นหรือเปล่า
เพิ่นเผารถเพิ่นพวนอิหยังวะ
พุ่นทายเอาเพิ่นพุ่นลายๆพุ่น
เพิ่นอันฮันเดฮันเดฮันเดอันนี้คือหมูนะ
อย่าบายนม
อย่าปืดปืดปืดแล้วผูมันจะโดนกายชิ้น
อู้เพื่อแม่มึงตุ้ยแห้งแล้วย่าแล้วบอกเอออกกำลังกาย
แม่นพี่น้องบ่จักแหวงนี่จะว่าท้องใหญ่ขึ้น
กระเพาะนะ
ตุ้ยแห้งแล้วแม่มึงนี่ ตุ้ยแหง
ตุ้ยไปเบิ่งเลยยังว่าตุ้ย
มันตุ้ย
เพิ่นยังโหลมอยู่บ่หันลูกเป็นเหมือ
ตุ้ยกาย
ล้ม
ไปนั่งข้างป้าคือไปนั่งข้างกันว่า
ถ่ายวิดีโออยู่กับว่าควันกันเนาะพี่น้องตายดอก
เดี๋ยวอย่าว่าฟังกันนะ
ว่าควันผู้ถือ
ละอายเขาบ่
ว่าควันผู้ถือกล้องนี่เด้
ว่า ความคือกล้องเออโอ้
เอากาบุตกล้องตุ้ย
เราพูดกันข่อยเขาเวอร์อยู่
ว่าควันผู้ถือกล้องนี่ตุ้ยเพื่อนพี่น้องเอ้ยเลือจังเว่าทำลายใจกันนะลีเนาะ อ่ะพอกันคลิปใหม่เพื่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบสำนีเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตาม
แตงเพื่อนนี่แตงมาวินเด้อ
เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลิงบันพินเห็ดคลิปต่อๆไปเพื่อนพี่น้องฮะ
ลิงลิง มาแตงน่ะ
เอามาใส่กระตานี่เชิญ มา มาแตง บ่อีก ไปขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บาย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 พอกันคลิปใหม่